พาเพื่อนมาให้เพื่อนนั่งกินคือเพื่อนก็รุ่นเดียวอายุเกินแล้ว แล้วขอใส่ถุงอยู่ดีก็เดินกลับไปเลย จริงๆจริงๆผมแจกมานานแล้วแต่ไม่ได้เขียนป้าย ก็บางทีคนไม่มีเงินคนพิการอย่างเงี้ยหรือคนคนแก่ ผมทำก็เรียกให้ประมาณปีหนึ่งอะประมาณปีนึงแต่ป้ายประมาณสี่ห้าเดือนผมแขวนไว้ครับผม บางทีมันมันไม่ใช่ครับบางทีเราเราเจตนาให้เขาว่าเขาไม่มีจริงๆหรือเขา อายุสูงอายุแล้วก็ ลำบากแต่ที่เจอคือส่วนมากจะเป็นคน อายุสูงอายุครับเขามาถึงเขาก็ สั่งเต็มที่เลย สั่งเกาเหลาเนื้อพิเศษสั่งบะหมี่สามก้อนสั่งทุกอย่างสั่งเบิ้ลสั่งแล้วสั่งอีกน้ำแข็งตักห้ารอบอะ
อืม
แล้วกินแบบว่า เต็มที่อะ มาทุกวันบางทีมาเจ้าแรกเลยครับ
ตั้งแต่เราเปิดร้านเลยใช่ไหม
มาเปิดร้านปุ๊บมายืนรอเลยมาถามว่าวันนี้มีข้าวไหม ถ้ามีก็เอาข้าวไม่มีก็ขอเพิ่มบะหมี่ กินไม่อิ่มก็สั่งอีกพอกินเสร็จไปเลยไม่ไม่อะไรเป็นแบบนี้ทุกวันวันละหลายคน บางทีมันมันไม่ไม่ตอบโจทย์ที่ผมคิดไว้คือแบบว่าให้คนลำบากจริงๆครับมามากินครับ บางทีเขายื่นตังค์เขายื่นตังค์ให้ผมว่า คิดตังค์ไหมมียื่นแบงค์พันให้แล้วบอก ฟรีเปล่าอายุเกินนะอย่างเงี้ยคือ ผมก็ต้องฟรีเพราะว่าผมเขียนป้ายไปแล้วแต่บางทีเขายื่นทำแบบนี้
เหมือนเขาดูถูกความตั้งใจของเรา
บางทีมัน ใช่ บางทีมันเสียความรู้สึกอะบางทีเราตั้งใจทำแล้วบอกว่าเฮ้ยมันไม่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 ใช่อ่ะ เลยหลังๆมา คนที่อย่างลูกน้องที่เขาไปเสิร์ฟบางทีผมก็เห็นใจกันนะเขาบอกว่าเฮ้ยแบบนี้อีกแล้วทำไงดีผมว่าเออให้ให้ไปเถอะเพราะเรามีป้ายเราเขียนป้ายไปแล้ว
อืม
เลยที่ผ่านมาเลย นิ่งๆสั่งให้เขานิ่งๆแล้ว พอปีใหม่เนี่ยผมเลยตัดสินใจว่าเอาลงเถอะ
อืม
จะได้มีเหตุผลว่าแจกปีที่แล้วปีนี้ไม่แจกแล้ว พาเพื่อนมา แล้วก็ให้เพื่อนนั่งกิน คือเพื่อนก็รุ่นเดียวอายุเกินละ แล้วขอใส่ถุง อยู่ดีก็เดินกลับไปเลย จริงๆผมเคยคิดแล้วว่า จะแจกแค่กินในร้าน แต่ ไม่ไม่แจกเขาหรอกเพราะว่าบางคนซื้อกลับให้ใครกินกันไม่รู้หลังๆมา มีครั้งสองครั้งใส่ถุงพอใส่ถุงเสร็จ ใจผมอ่ะให้จะให้เขาเก็บเก็บเงินตรงที่ใส่ถุง แต่ไม่อะไรพอดีช่วงนั้นลูกค้าเยอะเขาเดินออกไปเลย คนเดิมๆก็
แล้วหลังจากนี้คิดว่าจะมีโครงการนี้อีกไหมคะ ในอนาคต
ผมก็เหมือนเดิมนะผมก็แจกเหมือนเดิมแต่ผมอาศัยว่าผมเห็นใครลำบากเลือกเลือกเอาเลือกแจกด้วย
เลือกเอา เอ่อไม่ติดป้ายแล้วเนาะ
ใช่บางที ถ้าเกิดว่าอย่างว่านั่งกินในร้านเนี่ยบางทีเราเราจะไม่บอกหรอกว่าฟรีแต่ถ้าเกิดเขาเห็นว่าเขาไม่มีเงินลำบากเลยเนี่ยเราก็ให้เขาฟรี บางทีบางที เอาง่ายๆเลยคือคนที่ลำบากจริงๆอ่ะเขาจะ นิ่งๆเงียบๆอยู่ในมุมนี้มุมของเขาแบบเตรียมตัวนิ่งแบบเงียบๆอ่ะ แต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะคือที่รู้เยอะรู้ยิ่งฟรี มีสิทธิ์นั่งแค่เลยนั่งเป็นสภากาแฟเลยสองชั่วโมงเงี้ยผมรู้สึกว่า มัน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 ไม่ใช่มัน ใช้คำว่าเสียความรู้สึกไม่ผิดหวังที่ตั้งใจอ่ะ